ทำพิธีให้ถูกหลัก แล้วคุณจะ ปลอดภัย เพราะปีนี้นะครับ งานนี้หนัก อย่าลืมนะครับสำหรับแฟนๆ YouTube ทุกๆท่านนะครับ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อติดตามผมเป็นความรู้สู่ความมั่งมีสีสุขทุกๆท่านนะครับ คนเกิดปีกระต่ายปีนี้ทับไทสวย นั่งอยู่ข้างไทสวย เขาถึงบอกว่าห้ามทุบขุดเจาะ ที่บ้านของตัวเอง อันนี้น่ากลัวครับ แล้วไปเจอดาวที่ไม่ค่อยดีอะไรบ้างครับ จี้ป่วย แทงข้างหลัง เพื่อนฝูงหักหลังทรยศเกี้ยมหง ไปเหยียบเอาตะปูเข้าบาดเจ็บครับ ผีเท้าผู้ใหญ่ป่วย และมีเรื่องเสียหายหาย ภายในตัวเรามากมายครับ ฉะนั้นที่ผมบอกไว้ตั้งแต่ต้นปี คุณต้องไหว้ไท้สวยอย่างเข้มข้น และไหว้ไท้สวยของคุณ ผิดกับคนอื่นนะครับ มันต้องมีถั่วลิสง 25 เม็ด ขนมโก๋ 5 ชิ้น พุทราแดงที่เรียกว่าอ่างจ้อนะครับ 25 เม็ด หมูกรอบ 1 จาน น้ำจิ้มไม่ต้อง บางท่านไปไหว้ไท้สวย คิดว่าองค์ไท้สวยกินเจ ไม่ใช่ครับ ไท้สวยใน 60 องค์ไม่รับประทานเจ เราอย่าเอากฎใหม่มาใส่กฎรุ่นเก่านะครับทำพิธีให้ถูกหลัก แล้วคุณจะ ปลอดภัย เพราะปีนี้นะครับ งานนี้หนักนะแต่ถ้าหลายท่านนะครับ มีผู้ใหญ่ป่วยอยู่ในบ้าน อันนี้ ห้ามไปเยี่ยมคนป่วย คนอื่น เพราะบ้านคุณก็มีคนป่วยแล้ว ตรงนี้สำคัญ ดังนั้น กระต่าย ไหว้ไท้สวยให้เข้มข้น และตามที่ผมบอกคุณจะปลอดภัยและจะโชคดีครับ เอาละครับ แล้วอย่าลืมพบกับผมได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งและกดแชร์ช่องของผมที่ข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ